ดูดวงชาวราศีพิจิก ครับผมอย่ามาตามเลย นะครับคนผีคนก็คือคนผีก็คือผีนะครับผมคนก็คือคนที่เข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีนะ เราเข้ามาตาม นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา นะก่อนตอนอื่นหมอสั้นได้อันนี้มา ตะกรุดหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกอันนี้สภาพเยี่ยมนะ สภาพเยี่ยมนะจ๊ะเพิ่งได้มานะครับท่านใดสนใจอันนี้สิบหกดอก ครับตะกรุดเขาเรียกครบถ้วนบริบูรณ์ นะครับตะกรุดสมัยสงครามอินโดจีนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับผมก็ว่าตะกรุดดอกสุดท้ายเนี่ย เอาผมเป็นตะกรุดเกาะเพชรเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะ นะเวลาจะสู้ให้ให้ม้วนไปอยู่ข้างหน้า เวลาจะถอยให้ม้วนไปอยู่ข้างหลัง นะครับด้านหน้าจะเป็นเมตตามหานิยมแต่ละตะกรุดนะไม่เหมือนกัน นะแต่อันนี้สภาพเยี่ยมมากๆท่านใดสนใจนะ ใส่ไว้ในคอก่อน นะครับผม ท่านใดสนใจ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมของแท้รับประกันตลอดชีพ นะครับผมสบายใจได้เช่าหมอสันนะครับผมของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา นะครับผม ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนนะครับผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นท่านใดสนใจทักไลน์มานะ ครับผมซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับผมหาเงินไปทำบุญก่อน นะครับผม นะครับรายได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญต้องต้องใช้คำนี้เพราะว่ามีค่าน้ำมันด้วย <laughs> เราต้องเดินทางด้วยนะครับต้องกินด้วยนะ ครับผมครับ แปดพันห้าร้อย บาทมีอันเดียวนะบอกไว้ก่อนนะถ้าท่านใดสนใจ แปดพันห้าร้อย บาท ครับเพิ่งได้มานะครับเขาเอามาให้แล้ว นะครับผมโชคชะตาเซียนเอามาให้เซียนเอามาให้นะครับรับประกันแท้ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้นะครับคนผีตามทุกสิ่งทุกอย่างมันอึดอัดอดทนอดกั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆเข้ามาลุมเล้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานผมไปทำอะไรให้กับคุณหรือยังไง นะครับถึงตามล้างตามผลาญอย่างตั้งมั่น เกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดบายเกิดขึ้น ถ้าใครบางคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดบาย นะผมเราก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องใช้เวทมนต์คาถา นะผมเวทมนต์คาถาคือวิ่งหนี คาถานี่ไม่ไม่ใช่ไปปะทะเขานะคาถาวิ่งหนี นะผมวิ่งนะคาถาบังตัวนั่นเองพุทธังบังตัวธัมมังบังตัวสังฆังบังตัวอย่าให้มีใครมาตามตามเราทันวิ่งจูด วิ่งหนีอย่าไปสู้กับใครสู้ไม่ได้ นะผมสู้แล้วมีแต่เวรแต่กรรมไม่เอา แล้วผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงนี้เป็นยังไงตกตำแหน่งบุญ ครับดวงชะตาเนี่ยตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผมกล้าได้กล้าเสียในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซิที่ไหน นะผมยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนารายได้สูงเป็นพิเศษ นะผมไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน อย่างสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีรายได้สูงเป็นพิเศษ มีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค พระราชาแห่งเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้วสิ่งที่ชอบแล้วสิ่งที่เป็นแล้วสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ นะผมในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีถ้าโดนใครกลั่นแกล้งเนี่ยต่อสู้อย่างเต็มกำลังเนี่ย นะผมเราก็ต้องต่อสู้อย่างเต็มกำลัง นะผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะใครมาสาปแช่งทำไง หมอซันแนะนำก่อน ตะกรุดหมาสะท้อน นะครับผมถ้าไอ้นี่นะ ถ้าจะป้องกันนะจะสู้นะนะครับต้องใช้อันนี้ ครับผมเป็นตามตามตำรานะ นะครับผมแต่ถ้าสะท้อนกลับเนี่ยพบติดตัวไว้นะข้าพเจ้าเป็นคนดีแล้วอธิษฐานนะตะกรุดหมาสะท้อนหลวงพ่อจง นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับยังมีอยู่สี่ดอก ใส่ไว้ที่เอว อยากจะโชว์เหมือนกันนะเนี่ยโชว์หน่อยแล้วกัน เห็นไหม เห็นไหมนี่ครับอยู่ตรงเอวครับ มีเป็นสิบสิบดอกอะเห็นเปล่า นะครับอยู่ตรงเอวเต็มอะมีหลวงหลวงปู่แย้มด้วยนี่หลวงปู่แย้ม นะครับ แล้วมี โอ้โหประมาณสี่ห้าคู่อะตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินของหลวงพ่อจง นะครับแล้วก็มียันถอก ยันถอกกันผี นะครับผมนะครับสิ่งเหล่านี้ นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับแต่อย่างนี้ของครูบาอาจารย์ไม่เชื่อได้ไง นะครับเขาเจอกันมาเยอะแยะแล้ว นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เปิดไพ่ก่อนตกตำแหน่งสิบเหรียญ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชค นะผมแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จคนผีตามไม่เลิกตามกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีก็ไล่มันออกไป ไล่มันด้วยอะไรไล่มันด้วยน้ำมนต์นะ เนี่ยไล่มันด้วยน้ำมนต์นะ น้ำมนต์อย่างนี้นะ ไล่ออกไปนะ สาดเลยสาด ไล่ออกไปอย่ามายุ่งกับข้าเว้ย วุ่นวาย ต้องเสียงดุๆไว้นะผีมันกลัวคนดุแปลกด้วยนะไปพูดกับมันเพราะๆมันไม่เอา นะครับเราก็ฟังนอกจากพระไง ถ้าพระคุยกับผีเพราะมันมันได้นะแต่ถ้าคนนะคุยมันไม่เพราะด้วย นะผมเพราะฉะนั้นต้องด่า คนวัดกัน ด่ากันต้องเสียงแบบอย่างเงี้ยนะครับต้องต้องด่าเก่งนะรับรองผีวิ่งหนี ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาไหนคนก็คือคนคนก็ด่าได้นะครับไล่ออกไปไปมายุ่งกับข้านะครับผมไล่ออกไปถ้าคนมันไม่ดีอ่ะท่านก็ต้องไล่ใช่ไหม ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเปิดไพ่ก่อนเตรียมตัวโอกาสทองโอกาสดีจังหวะเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชค แล้วผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่น นะ หมอซันก็เห็นพยันไปเรื่อย <laughs> พยันนางกวักนี่จังหวัดไหนวัดถ้ำเสือ ใครอยากได้บ้าง ใครอยากได้บ้าง ครับวัดถ้ำเสือ ใครอยากได้ ครับ ร้อยเดียวใครอยากได้ เห็นตรงนี้ขายหมด <laughs> นะผมใครอยากได้ร้อยหนึ่งนะรวมส่งด้วยส่งให้ฟรีด้วย ร้อยหนึ่งนะเห็นนางกวักอยู่ นะพยันนางกวักนะของแท้นะบอกไว้ก่อนจังหวัดกระบี่ นะผม พุทโธเมตตาเอาไปติดร้านค้าขายหนึ่งร้อยบาทส่งฟรี หนึ่งร้อยบาทมีผืนเดียวแล้วบอกไว้ก่อน <laughs> เห็นพอดี นะขายหมด บอกอาจารย์ขายหมดทุกอย่างเลยเหรอขายเอาตังค์ไปทำอะไรอาจารย์เอาไปทำบุญ อาจารย์บ้าทำบุญ ทำบุญทำบุญทำทานนะทำทานบอกสันเน้นทำทานนั้นให้อาหารปลาทุกวันปล่อยปลาทุกวันไอ้ให้อาหารทานอาหารปลาทุกวันทำทานทำบ่อยนะครูบาอาจารย์ให้ทำเราก็ต้องทำครับผมทำแล้วเราก็แบ่งวัตถุมงคลไป แบ่งออกไป เอาเอาไปทำทานบอกไว้เลยนะครับรายได้ไปทำทาน ครับผมครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองต้องพูดอย่างนี้ส่วนหนึ่งเอาไปทำทานเพราะมันต้องมีอะไรค่าน้ำร้อนน้ำชาค่าเดินทางอีก นะผมจะหาเงินไปทำทำบุญ นะผมดวงชะตานี้เกิดความตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้นแทบจะทนไม่ไหว ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มในโชคชะตามันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วนะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาท ครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นนะหมอซันส่งคลิปให้ นะครับส่งคลิปให้นะครับเป็นการส่งคลิปเห็นเห็นเฉพาะไพ่นะเห็นเฉพาะไพ่นะก็จะเป็นไพ่นี่เป็นไพ่ไทย ไพ่ไทยอยู่ข้างหลัง ไพ่ไทยเอามาเปิดเล่นไม่ได้นะครับถึงไพ่ไทยแรงมีอาถรรพ์ นะครับผมแต่มีความแม่นยำนะแต่เอมเมอรัลเปิดขึ้นมาเลย เราจะหยิบไม่ได้เราต้องต้องสวดก่อนเป่าก่อน นะครับผมหนึ่งคำถามสองร้อยบาทใช้ไพ่ไทยเปิดให้นะไพ่กองแม่นของหมอซัน นะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมหนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะครับถ้าเห็นอยากเห็นหน้าหมอซันแบบนี้นะก็ได้ นะครับผมสี่นาทีสี่ร้อย แปดนาทีแปดร้อยดูแบบโดยรวมนะครับหรือจะระบุมาก็ได้ไม่ไม่มีปัญหามาดูอยู่อยู่ในนาที นะครับผมนะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าย้ำนะส่งคลิปให้ นะครับส่งคลิปให้ส่วนตัวของท่านคนเดียวรู้คนเดียวไม่ต้องบอกชื่อได้บางคนมีชื่อเสียงหมอซันเข้าใจ นะครับผมขอให้ท่านแจ้งชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสุขสมสมหวังเรื่องใจหมายสวัสดีครับ